สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม หลวงพ่อโสธร พิมพ์สองหน้า เลี่ยมพลาสติกไว้นะครับ จะเป็นรูปหลวงพ่อโสธรทั้งสองด้านนะครับ วันนี้เอามาให้ชมสององค์ครับ หลวงพ่อโสธร เป็นพระหล่อเนื้อสำริด ประดิษฐานเป็นพระประธานในอุโบสถ วัดโสธรวราราม นับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อีกองค์หนึ่งของเมืองไทย ที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพนับถืออย่างมาก วัตถุมงคลหลวงพ่อโสธร มีการจัดสร้างหลายรูปแบบ หลายพิมพ์ทรง ทั้งพระบูชา พระเครื่อง พระเหรียญ พระผง จุดประสงค์ให้ประชาชน ได้ร่วมบูชา เพื่อนำปัจจัยมาบูรณะวัดโสธรวราราม และผู้เลื่อมใสศรัทธา ได้มีโอกาสเช่าบูชาวัตถุมงคล เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตนและครอบครัว เหรียญพระพุทธโสธร พิมพ์ปั๊มสองหน้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง มีการจัดสร้าง หลายรุ่น องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ โดยด้านหน้าและด้านหลัง จะเป็นรูปหลวงพ่อโสธรทั้งสองด้าน ชาวบ้านมักจะเรียกกันว่า โสธรสองหน้านะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งรูปแบบหลวงพ่อโสธรนะครับ ที่มีรูปหลวงพ่อโสธรทั้งสองหน้าเลยนะครับ ส่วนมากจัดสร้างแต่ละรุ่น จะนิมนต์เกจิอาจารย์ แห่งยุค เข้าร่วมปลุกเสก จะจัดปลุกเสกที่วัดโสธรวราราม พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หลวงพ่อโสธร วันนี้ก็พามาชมพิมพ์สองหน้านะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่คนนิยมบูชา ไม่ว่าจะนำติดรถ ติดตัว ก็ได้นะครับ องค์พระมีขนาดไม่ใหญ่มาก วันนี้ก็พามาชม หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้า วัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรา เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ พิมพ์นี้จัดสร้างได้สวยงามนะครับ ถือว่าบูชาองค์เดียวได้หลวงพ่อโสธร ทั้งสองหน้านะครับ บางคนเชื่อว่า ป้องกันได้ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จึงเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่นิยมบูชากัน ใครผ่านไปผ่านมาก็ สามารถไปบูชาที่วัดได้นะครับ มีหลายแบบ จัดสร้างมาให้เลือกกันนะครับ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็บูชาได้นะครับ ถือว่าเป็น พระของหลวงพ่อโสธรเหมือนกันนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองนะครับ